สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ทุกอย่างโอเค กล้องใช้ได้ YouTube โอเคค่ะ เรามาฟังธรรมนำกัน ธรรมะตอนเช้า บ่ให้ฟังหลายดอกเด้อ เพราะสิเว้าเรื่องหนึ่งสู่ฟัง สิเว้าเรื่องตลกสู่ฟัง ขนมปัง ไข่สามลูก แล้วก็คางเคียงด้วยกิมจิ แล้วก็ปัวโรดองจ้ะ ปัวโรดองมันสิออกส้มๆ แต่มันแซ่บ เห็นในหนังซีรีส์ คนเกาหลีเขาสิกินกับตะเกียบเนาะ ตะเกียบอลูมิเนียม ครั้งแรกก็คิดว่า เอ๊ะ มันสิมื่นบ่น้อเนาะ มื้อวานก่อนไปเห็นก็เลยไปเอามา ไปลองมา ลองซื้อมาใช้ ใช้ดีเด้พี่น้อง ดีกว่าไม้อีก ทำความสะอาดง่ายพร้อม พวกแบคทีเรียก็สิบ่ติด แบคทีเรียก็สิบ่ติดในไม้นะ หมดจดกว่า สะอาดกว่า อย่าเพิ่งฟัง ปิดไว้ก่อน เว้าสู่กันฟัง เว้าเล่นๆ ซื่อๆ ดอก เมื่อวานนี่เนาะ ไปกินข้าวข้างนอก ไปกินข้าวร้านอาหาร แซ่บๆ พี่น้อง กินแล้วก็ โอ้ย เลี่ยน แต่ว่าบ่เป็นหยัง เพราะว่าเรากินข้าวแค่มื้อละ วันละสองมื้อใช่ไหม เพราะฉะนั้นตอนเช้าตอนเที่ยงหนัก บ่เป็นหยัง หลังจากนั้นเราก็บ่กินอีกแล้วใช่ไหม ไปกินสลัดลองเดอะเบิร์บแหมพี่น้อง แซ่บแซ่บของมักเนาะ รู้ว่าอีหยัง ลิ้นงัว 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 เขาเฮ็ดเป็นสลัด แซ่บ อันนี้อ่องที่เนาะ อันที่สอง ปลา ปลา อาหารหลัก อาหารจานหลัก สั่งปลามา ภาษาฝรั่งเศส ปลา ปลา หมายถึงว่า อาหารจานหลัก จานหนึ่ง อาหารจานหลัก มันก็คล้ายๆ คำปลาบ้านเฮา <laughs> ตลกเนาะ สั่งปลามา แซ่บแซ่บ กินอิ่มแล้วค่อยรู้ว่า โอ้ ข้างในนั้นเทิงเนย ใส่เนยหลายนะ ตอนกินมันแซ่บค่ะ ตอนกินแล้ว โอ้ย เอียน <laughs> มื้อนี้วันดีค่ะ วันเกิดสามี ก็เลยสิพากันไปกินอีก เปลี่ยนร้านบัดนี้ โทรศัพท์ไปบอกลูกสาวแล้วให้มา เอาบักน้อยๆมาพร้อม หลานชาย 4 เดือนแล้ว พี่น้องเอ้ย ยายเย็น มีหลาน 4 เดือนแล้ว ตัวน้อยๆ หน้ากลมๆ แหม แต่ซังแต่ซัง เพิ่นมักนั่งรถ เห็นรถนี่นั่งปานผู้ใหญ่ เอ้ย เป็นตาซังค่ะ ก็เวลาเข็นเนาะ เข็นน่ะ เข็นเด็กน้อยนั่งค่ะ ตอนนี้เพิ่น 4 เดือน เพิ่นก็ใส่นอนอยู่เนาะ ก็เข็นแบบนอน ถ้าไปในถนนลื่นราบๆ เนี่ย เพิ่นสิบ่ค่อยมัก งอแง ต้องไปในทางขรุขระนะคะ เต้นกระเด้วกระเด้วกระเด้ว โอ้ย แบบฮิต อิหยังคือมาม่วนแท้ประมาณนี้แหละ โอ้ <laughs> อาทิตย์ที่แล้วยายเย็นไป พากันไปกินข้าวหั่นล่ะ กินข้าวข้างนอกหั่น ก็เลยเข็นเพิ่นหั้นนะ เข็นแล้วแนวผู้ใหญ่เนาะ สี่คน พ่อแม่เพิ่น แล้วก็ตายาย ก็เลยยืนคุยกันอยู่ข้างถนน สักแป๊บหนึ่งได้ยินแงกแงก แต่ว่าเพิ่นบ่ดีใจเนาะ ได้ถามไป เอ้า เป็นหยัง โอ๊ย ลูกไม่ดีใจเหรอ ทำไมอะ ลูกสาวบอกว่า แม่ ไม่ใช่เขาไม่ดีใจ เพราะว่าแม่ไม่เข็นเขา จะต้องเข็น เข็นแล้วไปทางที่มันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันเนาะ เงียบ น่าฮัก โอ้ เว้าเรื่องหลานนี่เว้าบ่จบเนาะ แต่ก่อนบ่รู้ค่ะ เคยเห็นแต่เขาเจ้า เอ้ย รอให้มีก่อนมันสิหลงหลาน แม่นอีหลี แต่ตอนนั้นก็บ่ได้ประมาทเขาเจ้าดอกว่า ก็เห็นตั้งแต่ตาปู่ย่าตายาย โอ้ แต่หลานน่ะเนาะ แต่ในเมื่อพ้อเจ้าของพี่น้องเอ้ย เมื่อวานมีแขกเข้ามาเนาะ บัดนี้พี่ชายกับพี่สะใภ้อะ ของเฮียหมู ของสามี เพิ่นก็นอนอยู่ห้องหนึ่ง แต่เวลาแขกมาเพิ่นต้องออกหมด เพราะว่าแขกเขาเช่าหมดเลยจ้ะ บ่มีห้องนอน เพิ่นต้องไปกางเต็นท์นอนหลังบ้าน อยู่นี่มันเป็นแคมป์ก็ได้ค่ะ เป็นแคมปิ้งก็ได้ ผู้ใดมีเต็นท์ ผู้ใดมีแคมปิ้งคาร์ก็มา อันนี้ก็มีพวกแคมปิ้งคาร์ เขาเจ้าเอาเครื่องบินมาขับ เขาเจ้าเอาแคมปิ้งคาร์มาค่ะ มีห้องน้ำห้องนอนพร้อมอะนะ แล้วก็เขาเจ้าลากแคมปิ้งคาร์บักใหญ่หนึ่งเด้ แล้วท้ายเขาสิลากเครื่องบินมา พาราชูทนะคะ พาราชูทที่เป็นมอเตอร์นะ มอเตอร์ชูทนะ เขาเรียกมอเตอร์ชูท พาราชูท มอเตอร์ชูท สองผัวเมีย ยังเด็กน้อยอยู่ ยังเซินอยู่นะ ยังบ่เฒ่าอยู่ ประมาณ 20 ปลายๆ เมื่อวานนี้ก็มา บ่รู้ว่าสิพากันนอนหลับบ่ เพราะพี่สะใภ้กับพี่ชายเฮียหมูก็นอนบ่หลับ เด็กน้อยที่เขามาเช่าอยู่อะเป็นวัยรุ่นนี่ล่ะ บ่ถึง30โอ้โฮเสียง มันเปิดดิสโก ดีอยู่ค่ะบ่รบกวนผู้ใดเพราะเราอยู่แต่เราเนาะ สิรบกวนแต่ซุมเจ้าของเองล่ะแต่ยายนี่กับตานี่ชินแล้วเพราะเราเฮ็ดมาเป็นหลายสิบปีแล้วเป็น20ปีแล้วเราได้ยินบางเที่ย6ถึง6โมงเช้าพู้น อันนี้ ตี 4:30ว่าซั้น เห็นพี่ชายเพิ่นบอกว่าตี 4:30ว่าซั้นข้อยดับเครื่องซั้น ข้อยนอนจนหัวหมุนแล้วค่ะ บอกโอ๊ยเจอน้อยข้อยเคยเจอ6โมงเช้าเด้อเนาะ <chuckles> กินโปรตีนหลายๆค่ะ แต่ยามมื้อเช้านี่กินอันนี้ได้อยู่ ขนมปังโฮลวีตค่ะ ขนมปังบ่ขาดสีกินได้ เสียงค่อยเปล่า แดดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย2มื้อแล้ว ถ้ามื้อนี้แดดอีกเป็นมื้อที่3อันนี้มันบังเมฆก้อนนี้อยู่ เบิ่งมันสิโผล่มา ร้อน ใช้ดีดีพี่น้องหาซื้อมาเด้อ บ่มื่นเด้อ ไม่ลื่น ใช้ดี ล้างทำความสะอาดง่ายหั้นนะ บ่มีติด บ่ขึ้นรา ราอยู่ตามไม้อะไม้ตะเกียบอันตรายเด้อพี่น้อง กับเขียงมันเห็นบ่เขียง ราขึ้นดำๆอะ ก่อนเฮ็ดพากันขูดขูดออกคักๆขูดดำๆมันออกล้างดีๆแบคทีเรียเด้อเชื้อโรคเด้อเนาะ ก่อให้เกิดมะโรคมะเสมะเมียเด้อน่ะพี่น้องระวัง ฟังธรรมเนาะ สัก5 นาที ค่ะ ดีดี หลวงพ่อ มาฟังนำกัน เอาไว้จั่งซี้แล้วนะขี้คร้านกลับ 5 นาทีนะพี่น้อง ยายสิฟ้าวกิน จักว่าสิรีบไปไสดอกวะ เพราะว่าเที่ยลูกสิมาก็บ่ายก็เที่ยง ออกไปกินข้าว จองเอาไว้แล้วค่ะ จองโต๊ะ จองโต๊ะอยู่ชักดาอยู่ข้างหน้าสวน
อ้าวลูกหลานอยู่ในความสงบ
ฟ้าวกิน
หลวงพ่อออกไป นอกวัดลูกหลาน ออกไปจากแต่วันที่5 วันที่5ตอนเย็น ไปเบิ่งความพร้อมของ ที่จะยกฉัตรเจดีย์ของหลวงตา พอวันที่6ก็หลวงพ่อฉันอยู่ วัดป่าบ้านตาด
เพิ่นยก
พอฉันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เข้ามา
โซฟา
ในงาน เข้ามาเพื่อจะยกเตรียมตัวยกฉัตร
เออ ยกฉัตร
พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เพิ่นก็โซ่ใส่อกใส่ใจ
ขอโทษค่ะ
ลูกสาวของทูลกระหม่อมฝ่ายหญิง ตอนเช้าเพิ่นก็มาบวงสรวงเป็น เรื่องของพราหมณ์ก่อนนะ <laughs> ตามขนบธรรมเนียมประเพณีที่ว่ายก ของสูงทรงขึ้นบนท้องฟ้าเขาก็ทำพิธีพราหมณ์บวงสรวง เพิ่นก็ทำพิธี เอาพราหมณ์หลวงมาทำพิธี อยู่ นั่นแหละอยู่หน้างานแต่หลวงพ่อไม่ได้ออกไปดอกเพราะหลวงพ่อฉันจังหันตอนเช้า เปิดมาทำตอนเช้าประมาณ8 โมง เปิดมาทำ เสร็จแล้วเพิ่นก็กลับเข้าไปอีก กลับเข้าไป <laughs> ที่แรกก็ใส่กุ้งจะใส่ชุดพราหมณ์มาบัดนี้ก็ใส่ชุดพุทธ <laughs> กลับมาอีกประมาณสัก9 โมงกว่าๆพวกเขาออกไป9 โมง 10 โมงนะประมาณ10 โมงเพิ่นก็มาเสด็จมา มากับ หลวงพ่อพระสงฆ์ทั้งหลายก็เข้าประจำเต็นท์ จากนั้นก็ทำพิธียกแล้วบัดนี้ยกปรียอด
Merci madame.
ปียอดปีใหญ่ได้นะลูกหลานแปดเหลี่ยม
<laughs>
<coughs> สูง เกือบ 5 เมตร
Quand tu veux soit moi soit la sanitaire.
Oui, mais il y a
Oui, c'est en haut alors.
จากนั้นพ่อเค้นก็เค้นตัวใหญ่
Allez-y, en haut.
หลวงพ่อก็บ่เคยเห็นเค้นแขนยาวปะเนี่ยเอาไปเค้นตัวนี้โอ้สูง80 เมตรนะ
พี่สะใภ้เพิ่นมาขออาบน้ำอยู่เทิงเรือน
ความสูง แขนของเค้น 80 เมตร
บอกมันมี เลือกเอาเจ้าสิอาบห้องฉันหรือว่าสิไปอาบอั่น
แล้วก็ยกขึ้น
ข้างนอกหั้นน่ะ มันมีห้องน้ำ
เริ่มพิธียก
อือฮึ
น่าอัศจรรย์อย่างหนึ่งก็คือ
คนหลายโพด
พ่อจะเตรียมตัวยกเท่านั้นนะ พระอาทิตย์ทรงกฎตัวนะไป
อืม เห็นเขาถ่ายรูปมาอยู่พระอาทิตย์
พระอาทิตย์ทรงกฎอย่างหนาแน่นแล้วนะไป
งาม
แบบวงใหญ่เลย แบบเห็นได้ชัดเลย
อืมเห็นเขาเจ้าเห็นใน Facebook อยู่
และจากนั้นก็ได้ ทำพิธียกฉัตร <coughs> เคนแขนยาวอย่างที่ว่านะ80 เมตร เช่ามาจากนู่นสมุทรปราการเคนตัวนี้เป็นเคนที่ ใช้ ใน <coughs> งานพระ เมรุมาตรของในหลวงร.9 ยกนั้นยกนี้ แต่นี้ก็ได้เอามายกฉัตรเจดีย์ของหลวงตา แต่เจ้าภาพก็มีศรัทธานะ ที่แรกว่าจะประมาณ 1.7 ล้าน แต่ก็ยกถวายหลวงตา 500,000 ทักมาร่วมงาน ก็ คงจะรับไปประมาณ 1,100,000 มั้งลูกหลานนะ นี่แหละ <coughs> อันนี้ก็คือเคน
สาธุ
ยก
อนุโมทนานำ
ฉัตรเจดีย์หลวงตา ที่เป็นที่น่าอัศจรรย์ก็อย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว พระอาทิตย์ทรงกฎตลอดอย่างหนาแน่น <laughs> ขณะที่ยกฉัตร พอยกฉัตรเสร็จ พระอาทิตย์ก็หายเงียบเลย
อื
ในการทรงกฎนะ
ม อืม
หยุด <laughs> เหมือนกับ เทพเจ้าเราเทวาหรือบารมีขององค์หลวงตานะ มาแสดงให้ปรากฏให้ลูกหลานได้เห็นได้รู้ ไม่ใช่หลวงพ่อพูดตรงเดียวนะตาหลายร้อยตาหลายร้อยลูกนะ <laughs> หลวงพ่อเอาความจริงที่ได้เห็นเอามาพูดมากล่าวให้ลูกหลานฟัง แต่หลวงพ่อก็ สวดสยันโต ก่อนที่จะจบหลวงพ่อก็สวด 3-4 จบตอนนั้นหลวงพ่อเหนื่อยใช่ไหมล่ะ หลวงพ่อก็นั่งปกท่านละหลวงพ่อก็นั่งประนมมือฟังพระสงฆ์ท่านสวดส ยันโต ฟังดูนะ ตั้ง40กว่าจบมั้งฟังดูแล้ว
อืม
48 จบแล้วอะไรนะได้ยินพระท่านเล่าให้ฟังนะ ก็เอาลงปลีแล้วปลียอดก็เรียบร้อยดี ลงก็ได้ปั๊บเปี้ยพอดีเลยไม่ได้ขยับเขยื้อน เป็นปีทองเหลืองอลาม แล้วก็ ทองที่ได้ใช้ ในปียอดของเจดีย์ของหลวงตา ก็มีทอง ได้ใช้มากพอสมควรนะลูกหลาน224 กิโลทั้งหมดนะ ทอง224 กิโล แล้วก็ ทองทางก็ยังเหลืออยู่ยังเหลือไม่มากก็คงคิดว่าคงจะทำเปรียก ก็คงจะทำ เคลือบพระพุทธรูปอีกแล้วก็เคลือบ เคลือบพระพุทธรูปก็คงจะเคลือบ ยอดฉัตรอีกนะ คงจะเคลือบยอดฉัตรอีก นี่แหละงานของหลวงตาก็เป็นไปด้วยความ เรียบร้อยราบรื่นนะ
เสียงเบิ่งว่าเขาเจ้าเด็กน้อยมันตื่นมาแล้ว เห็นบ่
รูปภาพของ ทั้งหมดมีอยู่13ชิ้นนะลูกหลาน
ไปไกลแล้ว
แต่เมื่อวานใน เมื่อวันนั้นยก 2 ชิ้น
เขาออกมากินอาหารเช้า
แต่เมื่อวานนยกไล่ลำดับขึ้นไปเรื่อยๆแต่เนี่ย ยังเอาไว้2ชิ้นนะ2ชิ้นสุดท้าย2ชิ้นสุดท้ายชิ้นยอดสูงสุดนะ เททองหุ้ม เนี่ยเททองหุ้มยอด2สูงสุด86กิโลจุด2กรัม แปลว่า86กิโลจุด2กรัมบนยอดสุดนะ ฐานลงมาอีกฐานรองอีก 99.4 กรัม99กิโลจุด4กรัม แล้วก็รวมทองที่เปียกไว้ในยอดทองทั้งหมด19เม็ดนะ รวมกันทั้งหมด เป็น224กิโล85กรัม เนี่ยถ้าคิดเป็นเงินออกมาขณะนี้ หลวงพ่อลองคิดคร่าวๆดูสิว่า มันเม็ด กิโลหนึ่งก็109แสนกว่า1,900,000กว่าบาท
กิมจิหอมๆเฮ็ดเอง
เพราะว่า ทอง1บาทก็เกือบ 3,000 นะทุกวันหย่อนหน่อยเดียวอาจจะนี้อาจจะถึง3ก็ไม่ทราบละ บาทหนึ่งต่อ 3,000 บาท บาทหนึ่งต่อ 30,000 ไม่ใช่ 3,000 บาทหนึ่งต่อ 30,000 บาท
เรื่องเดี๋ยวถามว่าพ่ออย่าง
ถ้าคิดเป็นเงินออกมาก็ หลวงพ่อคิดให้ คิดคร่าวๆนะ448 ล้าน
อืมส้ม
แต่เฉพาะค่าทองอย่างเดียว448 ล้าน ในเจดีย์ของหลวงตา นี่แหละหลวงตาหลวงพ่อได้ ไปยกฉัตรนะลูกหลานนะศรัทธาญาติโยมนะ เพราะนั้นหลวงพ่อได้ไป ยกฉัตรไปได้ทำบุญเกี่ยวกับยอดฉัตรหลวงตา ลูกหลานไม่ได้ไปด้วยลูกหลานอยู่ในวัด หลวงพ่อก็ได้ ไปร่วม อนุโมทนายกฉัตรเจดีย์ของหลวงตาคือยกธง
ต้นหอมค่ะมันส้ม
ยกธงชาติขึ้นบนยอดพระเจดีย์อย่างนั้นแหละ ใครเขาเชิดชูบูชาองค์หลวงตา
พี่น้องไปหาฟังเด้อจ้ะเด้อ
หลวงตามีคุณธรรม มีศีลธรรมมีจริยธรรมที่ดี
เพิ่นสิเทศน์เพิ่นสิเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้สู่ฟังดีดีเดะ
ยกขึ้นไปให้ประกาศให้คนได้รับรู้รับทราบว่าหลวงตา
สำหรับยายเย็นนี่ดี เพราะว่ายายเย็นอยู่ทางไกลเนาะ
เป็นผู้ทำคุณอุปการให้กับประเทศชาติ
บ่มีวัดมีวา ก็ได้อาศัยบารมีหลวงปู่หลวงพ่อนี่ล่ะ
ประกาศให้คนได้รับรู้รับทราบ
ฟังเพิ่น
วันนั้นลูกหลาน ทุกคนเนอะที่ได้ยินเสียงหลวงพ่อเนี่ยที่ไม่ได้ไปร่วมงานในวันนั้น
แค่นี้เด้อจ้าเด้อ love love จุ๊บๆ I love you.
หลวงพ่อรับบุญมาแล้วก็แบ่งปันให้ทั่วถึง